เมื่อวันที่ 15 16 และ 19 มิถุนายน 2560 การประปานครหลวงได้จัดงานโครงการรณรงค์การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ในรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการประหยัดน้ำ Water Ranger ปีที่ 6 ตอน อย่าปล่อยให้หยดน้ำตายเปล่า โดยร่วมกับหน่วยงานราชการในจังหวัดกรุงเทพมหานคร และจังหวัดนนทบุรี ได้แก่ สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จัดกิจกรรมและการเรียนรู้ของการใช้น้ำอย่างประหยัด เพื่อให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานเอกชน รวมถึงประชาชนทั่วไป ได้รู้จักการใช้น้ำอย่างประหยัดและมีคุณค่า ตลอดจนนำไปใช้ในครอบครัวและชุมชนของตนเอง
พอดีอยู่คอนโดอะนะคะ แล้วก็เวลาจะล้างจานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะไม่เทน้ำที่สองทิ้ง เราจะเอาไว้ล้างอีกครั้งต่อไปเป็นน้ำที่หนึ่ง อันนี้ก็คือวิธีการประหยัดในการล้างจาน แต่เวลาซักผ้าเนี่ย น้ำซักผ้าเราจะเก็บไว้แล้วก็เอาไว้รดต้นไม้อะค่ะ แล้วก็เอาไปล้างพื้นห้องน้ำ